ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมทางช่องใหม่น้ำเด้อครับเด้อครับผมกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วคือเก่าครับมื้อนี้ครับกับตลาดนัดวัวออนไลน์เด้อพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวหลุดผมกับพาพี่พาน้องมาเลือกเอางัวงามๆจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับมาอยู่ที่พยุงฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อพิกัดนี่กะบ้านโคกสูงครับตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผมพี่น้องครับเอานี่ครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวงามๆมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องอีกคือเก่าพี่น้องครับชุดนี้เป็นชุดใหม่ครับผมอ่ะมื้อนี้กะ EP ที่ 6 แล้วพี่น้องครับผมเนาะมื้อนี้มีทั้งแม่ลูกครับมีทั้งแม่โค้งสั่งใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อแม่ท้องแม่ลูกแล้วก็เป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มใส่มินิอีกคือเก่าให้พี่ให้น้องได้เลือกเบิ้งอีกคือเก่าล่ะครับผู้ใดอยากจะเบิ้งนะครับอยากจะเบิ้งตัวจริงก็เข้ามาได้ตามพิกัดที่ว่าไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะครับอ่ะนี่ครับอยากจะได้ครับผมมื้อนี้มีสวยๆเลยพี่น้องครับคู่คมแม่ลูกทั้งพี่ก็หลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับซ้ำอีกตลาดหนึงแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเขามาแล้วกับจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่รุธนะครับ ช่องตลาดนัดงัวออนไลน์แล้วก็สวัสดีนะครับ FC ของพยุงฟาร์มก็ขอบบุญขอบคุณครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ EP ที่แล้ว ผิดเบิดครับ
ครับผม ครับผม
บ่ทันก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมจะจัดโปรฮอดแถมครับมื้อนี้
จัดปูหัวแถมมานะพี่น้องครับ
แถมพร้อมครับ
เอา
แบบว่า ถืกหรือแพงพี่น้องพิจารณาเอา
ครับผม
ซื้องัวอยู่ใสดีเบิดครับคอกใดฟาร์มใดก็ดีเบิดครับขอแค่ประกันตำหนิประกันจริง
ครับ
ประกัน 100%
ครับ
นะครับบ่แม่นว่าโทรศัพท์มาหาระวางสายถิ่ม
ครับผม
บ่รับ ใบเบียงบ่มีครับพยุงฟาร์มเปิด24ชั่วโมงรับโทรศัพท์ก็24ชั่วโมง
ครับ
คันบ่มั่นใจวิดีโอคอล
ครับ
โทรเฟซวิดีโอคอลโทรหาผมเดือกบันไดผมก็สิมาไล่ให้พี่น้องเบิ่งครับผมติดสปอตไลท์วันนี้
ครับ
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ
<laughs> ครับผม
เห็นโต
เอาครับ
สำหรับงัวที่บ่ได้ส่งนะครับก็สำหรับ EP นี้ที่บอกพี่บอกน้องนะครับที่พยุงบ่ได้ส่ง เฮาบ่ได้ตั๋วนะครับว่า งัวเฮาสิขายผู้อื่นหรือได้ราคาหน่อยราคาหลายแต่ว่าถ้าวัวเป็นไข้
ครับ ครับ
วัวป่วยวัวไม่สบายเป็นหยังกะซามครับ
ครับ
พยุงสิบ่ส่งโดยเด็ดขาด
ครับผม
หรืองัวมีบาดมีแผล
ครับ
หรืองัวที่เป็นแบบ เสี่ยงต่อการล้มแล้วก็ไปหาพี่น้องพี่น้องต้องรักษาอันนี้พยุงบ่ส่งก็ขออภัยนะครับพี่น้องที่สั่งไว้นะครับเพราะว่าบางเทื่อมันช่วงหน้าฝนเนาะ
ครับผม
มันอาจจะเป็นไข่เป็นอย่างพยุงบ่ส่งให้เพราะว่าพี่น้องก็บ่ได้มาจำดอกแต่ว่าที่พี่น้องว่าสั่งว่าผมสิเอานั่นคือเป็นสิทธิ์ของลูกค้า
ครับผม
พยุงบ่มีสิทธิ์ขาย
ครับ
แต่งัวทุกตัวที่พี่น้องสั่งพี่น้องได้แท้แน่นอนครับแต่ขันงัวที่มันมีปัญหา
ครับ
เจ็บแข้งเจ็บขาหรือว่างัวเป็นไข่ พยุงบ่ส่ง
ครับอันนี้คือเขาเห็นก่อนจากในฟาร์ม
แม่นครับเห็นในฟาร์มผมสิล็อกไว้เลยบ่ส่งเพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจได้ครับว่า
ครับ นี่ครับ
พยุงฟาร์ม
ครับ
ส่งจริงส่งแท้ซื่อสัตย์จริงใจ ส่งไว้100%ครับ
นี่ครับผมพี่น้องครับเอามื้อนี้มีจังไหนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ
มื้อนี้มีของบิ๊กโฟ
บิ๊กโฟพี่น้อง
บิ๊กโฟครับบิ๊ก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 เลยครับ
ครับ นั่นผมว่าแล้วครับเอาคู่นี้ย่างใหญ่ย่างหนาพี่น้องครับนี่บิ๊กบิ๊กเพิ่นนะเบิ้งเสียเอาจังไหนให้เบิ้งก่อนบัดนี้ครับ
นี่แหละครับท้องครับ155บวก นี่พี่น้องว่าไว้มันหูว่ามันจับใบได้เบิ้งเลยครับใบได้บ่ได้
155บวก ครับนี่ครับใหญ่ๆหนาๆยกๆนี่พี่น้อง
หัวลูกสองให้ท้อง
ครับเป็นเบอร์แรกเลยเนาะเนาะ
78 เดือนครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ78 เดือนแล้ว
78 เดือนแล้ว155บวกบักกระทบนะหนาพี่น้องทั้งกาฬสินธุ์ครับโคราชด้วยครับที่ถามพยุงมาว่าอยากได้บักกระทบยังไง
ครับนี่ครับโค้งสร้างใหญ่ๆพี่น้องครับต้นโต
นี่ครับเบิ้งนี่จับได้บ่ได้นี่ซ้ำนี่เนี่ยผมปั๊มได้ก็อีอ้วน
เบิ่ง ครับ
<laughs> หูครับหู
ครับผม
อ้วนคนนี้ผมกับปั๊มมาแล้วครับ
เอา นี่พี่น้องครับผม
อันนี้ท้อง7-8 เดือนอีกมาถึง2 เดือนกินน่องนะครับเบิ้งนมไข่ครับนมลงแล้ว
ครับผม 7-8 เดือนแล้วนมกำลังเริ่มเต่าห้วยแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับ
เอาไงล่ะครับ โอ้ไงเองครับ
กกหางนี่ครับใหญ่ๆหนาๆเป็นงัวโค้งสร้างใหญ่ครับแข้งขาใหญ่
ลูกสองในท้องครับ
ลำโตใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อสายกระทบครับโบดจัดเข้ม
ท้อง KF31
ครับท้องกับ KF31 เป็นลูกที่2ในท้องเด้อพี่น้องแม่นี่เอานี่ครับเก็บใบบักซีดาถารถพี่น้องครับผู้ใดหานะครับงัวเฟรมใหญ่ครับใส่ล้นๆอันนี้หยับมาใกล้แน่จังหน่อยอยากให้เบิ้งโตใกล้ๆครับผมพี่น้องครับนี่โบดจัดนะครับเนาะถุงเท้าดำยกสูง
แม่นครับ อันเมื่อกี้เพิ่นก็ว่าบอยอุบลล่ะครับ
<laughs> นี่พี่น้องเอาผมต้องยับออกมาไกลแล้วพี่น้องเด้อพอมันหล่นเฟรมครับตัวนี้
อีหลี
นี่ครับ ใหญ่ๆหนาๆเลยตัวนี้ว่าจังไหนครับเอาฟังราคาแน่บัดนี้
45,000 บาทครับ
45,000 บาทพี่น้องครับแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องที่2ครับใส่155บวกขับโค้งสร้างใหญ่ครับนี่ลำโตใหญ่ยาวเอาผู้ใดหาแบบนี้พี่น้องครับ สวยๆนี่แหละ
เอาพิเศษ
เอาพิเศษอีกว่าท่านเลี้ยวพี่น้อง
นั่นเลี้ยวอันนี้พี่น้องมันแอกท่าสิเด้
มันแอกทามันแอกทา
อันนี้นี่มันแอกท่าเดี๋ยวมันยืนน้ำซากอกแกกแกกสินะครับบ่ได้เป็นหยัง
มันแอกทา แอกทาครับ
พิเศษ
ครับผม
39ครับ
ฮะ
39ครับ
39,000
แม่นครับท้องเดือนหน้าเก็บ ไผตู้ถ่าได้ครับนี่
เอา39ดีๆเนี่ย
39ครับ
39,000 บาทพี่น้อง
ส่งฟรีอีก100 โลครับ
ส่งฟรีอีก100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ
เสียบ่เอา39ครับ
แหมพี่น้องครับเอาจาก45,000ครับ มือนี้39,000เด้อพี่น้องครับนี่
โพดโพบอกโบบักแตงเลยครับ
เบอร์แรกครับเปิดว้าวอีกให้คือเก่าครับผมพี่น้องครับเอานี่นะครับเด้อเบอร์หนึ่งครับท้อง KF31 พี่น้องครับ7-8 เดือนแล้วครับเนาะอ่ะนี่ครับ39,000
แม่นครับ
บาทส่งฟรีอีก100 กิโลเฝ้าโทรให้ไว้ได้พี่น้องเด้อครับผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะโค้งสั่งง่ายๆแบบนี้พี่น้องอ่ะบัดนี้
เบอร์สองครับ
เบอร์2ครับผมเบอร์2นี่เป็นยังไงครับรายละเอียดเพิ่น
อันนี้ก็ลูกสองในท้องนะครับ
ลูกที่2ครับแม่ยังสดดิพี่น้องเบิ่ง
แม่ก็ยังสด
แม่ ลูกที่2ก็จริงแต่แม่สดทั้งสองเลยพี่น้องเอา
แม่สดแม่เงี้ยครับ
นี่ครับสดสดใสๆนี่แหละอ่ะนี่ครับเบิ้งต้นโตครับ นี่ครับเบิ้งดูรอบตัวเด้อพี่น้องเด้อครับนี่คอแข้งขาเนื้อหนังครับกีบเล็บเอาเบิ้งหน้าตาครับ หูดำบดดี อ่ะครับส้นสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ส้นสูงอยู่150บวกครับ
150บวกพี่น้องตัวนี้บวกหลายเด้อครับเด้อ
ลูกสองในท้องท้อง4 เดือนครับ
ทอง4 เดือนทองก็พอได
เค68ครับ
ทองกับ KF68 พี่น้องครับเจ้ากาเลตพี่น้องเอานี่ครับ ทองที่2 KF68 อ่ะนี่ครับอันไหนที่เพื่อนว่าทองนี่คือเพื่อนตรวจแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ผมสูญเสาแล้วพี่น้องว่ามันจับมันบายได้บ่เบิ้งผมบายครับ
ครับ นี่ครับจับได้ใบได้พี่น้องเบิ่งเพิ่นจับ
นี่ ขันงัวเป็นซิลิกเสลดเป็นพีวีพีวิง ผมปั๊มอย่างเดียวครับ
เอา บ่ได้ซิงวิ่งเนาะนี่เนาะ
ไม่ได้พิงวิงครับอันนี้ลูกกระทบ
ครับ อ่ะนี่พี่น้องครับผมเอาเบิ่งเอาครับฮู้ฮู้เชื่องเชื่องพี่น้องครับ
ครับ อันนี้ลูกสองเด้อพี่น้องขันเบิ้งตามอย่างขันพี่น้องว่าเขามันยาว
ครับ
มันก็มีกันเดียวไหม
ครับผมนี่อ่ะ
นี่ครับกันเดียว
นั่นครับ
เห็นไหมครับ
กันเดียวพี่น้องครับ
แน่ มีกันเดียวด้วยครับเพราะพวกนี้ติดกระทบติดมัน
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาเอากระดูกด้วยนะโครงสร้างสดครับ
ครับนี่พี่น้องครับใส่พอดีๆครับคุ้มเนื้อคุ้มหนังพี่น้อง
เค68 3 4 เดือนเสร็จเขา 4 เดือนอุตสาหแล้วเรียบร้อย
ครับ นี่ครับตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
บวชครบเครื่อง 35,000 บาทครับ
35,000 บาทพี่น้องครับเอา
ง่ายแฮงครับเบิ้งที่ถ่วมหัวพยุงนะครับนี่
นี่ครับ สูสีกันนี่พี่น้องครับผมโค้งสั่งเพิ่นนี่เอานี่ครับเบิ้งใส่กันเลย2 ตัวนี่
แม่นครับ นี่ที่ถ่วมหัวผมเบิ้งนี่
ครับ ตัวนี้
ที่ว่ามันหูว่าหูนี่ผมจับยืนเบิ้งเบิ้งเลยครับนี่
ครับ นี่ครับผม
ที่ถ่วมหัวผมครับ
35,000พี่น้องครับผู้ใดหาเด้อครับเด้อ
ขันมันเป็นอสังหัวจับเขาบ่ได้เด้อพี่น้องผมมีบอกให้แล้วมายืนเบิ้งเสียบ่ได้
ครับ ครับ
บ่แม่นหมู่บักเขาไหลกันที่บ้านหันนี่ อันนี้ผมบายได้สุดโตครับหัว
ครับผม นี่ครับจับได้ใบได้ครับผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ครับจังสี่พี่น้องครับงัวหูเชื่องเด้อ
ขัน บายว่าได้พยุงบ่เอามาครับ แมนครับ
ครับซับ
35 พิเศษ
พิเศษอีกบ่นี่เอาครับ
สาวเก่าครับ
29,000
ใครก็ซื้อสาวหน่อยครับ
เมพี่น้องครับผม 29,000 บาทพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อครับเบอร์2ครับ29,000 บาทแม่นี่ครับผมแม่ท้องกับ 68ส่งฟรีอีก100
ส่งฟรี100 โลครับ
กิโล
แม่นครับ
จังคักบัดนี้พี่น้องยกคู่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผมให้เบิ่งภาพรวมเลยนี่ครับคู่นี้นะครับ2ได้4เด้อพี่น้องเด้อยกคู่ไปโลดนี่งามๆเลยงัวเฟรมใหญ่ครับอ่ะนี่ครับเบิ่งเอา29,000พี่น้องครับผมเอา
ยกคู่ได้ครับ
นี่เฝ้าโทรรถผู้ใดเห็นคลิปนี่พี่น้องครับหนาไงครับอ้วน ตุ้ยเลยพี่น้องครับเบิ้งท้ายเบิ้งหลังเอาผมให้เบิ้งอีกรอบดีๆครับผมนี่ครับคอแข้งขาเพิ่นอ่ะนี่ ครับ
คู่นี้พี่น้องของใหญ่เฟรมใหญ่
เอาบัด
39
ครับ
กับ29
39 กับ 29 68เอาเสียจังไดบัดนี้
เป็น 68 68ได้ครับ
ครับ
จัดโปรคู่ครับ
จัดโปรครูอ้าวว่าแล้วครับมันสิมีเฮ
หาเก่าครับ
59,000 บาทพี่น้อง2ตัวพี่น้อง2ได้4ครับผม59,000 บาทครับนี่ผู้ใดหาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์1เบอร์2ยกคู่สวยๆครับผมพี่น้องครับ
ออกค่ารถเองครับ
อันนี้59,000ออกค่ารถเองเด้อพี่น้องเด้อ
พูดดีครับ
นี่ครับเอานี่ครับผม
พ
ทาง
ี่น้องเอฟซีเพิ่นมาครับคำเพิ่นกับมาฝนโตเพิ่นกับมา
FC เพิ่นกับมาพี่น้องครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดีครับเด้อครับมาเบิ่งงัวครับผมนี่พี่น้องเอาเขาคลิปน้ำกันเลยมื้อนี้นี่ครับฝากมาเบิ่งเลยพี่น้องครับเบอร์2ครับอ่ะนี่เด้อยกคู่ก็ได้พี่น้องสวยๆครับผม
ไอ้ครับขอบคุณหลายๆพ่อปิดไปแล้วนะครับมัน3-4 ตัวครับเพิ่นมาแต่อำเภอบรบือครับพ่อไปแล้วขอบคุณหลายๆครับ
นี่ครับเพิ่นปิด ครับผมเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องครับผมเอาในระหว่างท้ายคลิปก็มีเข้ามาเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับอ่ะบัดนี้เบอร์3เนาะ
แม่นครับ
ครับผมเบอร์3
ทางนี้แม่ลูกเด้อปัวนี่ แม่ลูกทั้งหมด
ครับเอา
อ้าวเบอร์3ครับ
เบอร์3ครับ
แม่ท้องพิเศษ
ท้องพิเศษพี่น้องครับ
ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือน
ลูก2ในท้องสูง140 บวก
140 บวกส่วนสูงครับอ่ะท้องพ่อได้บัดนี้ครับ
อีนี่พยุงเคยจัดไปเดี๋ยวนี้
ครับผม
19
จัดไปแล้ว19 ครับมื้อนี้สิจัด
แม่นครับ แต่บัดนี้เดี๋ยวมื้อนี้เป็นจังไดบ่เป็นสีเงืองงัก
เอาสู่พายุติมื้อนี้เสียวสู่พายุ
ผมจัดไหม
สู่พายุวิภาแม่นบ่
ผมจัดไหม
จังไดครับ เดี๋ยวหายังบัดนี้เอา <laughs> ฮะ
14,900ครับ
14,900 พี่น้องครับ
ท้องประกันท้องนะครับเนี่ย
เป็นแม่ท้องนี่พี่น้องครับผมแม่นี่
ท้องครับ140บวกส้นสูง
ส่วนสูง140บวกครับประกันท้องให้เนาะครับเนาะตรวจท้องแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับนี่ผู้ใดหาเด้อครับเด้อครับเอาท้องที่ใดเกาะนี่
อันนี้ท้องสองครับ
ท้องที่สองครับใส่พอใดไว้
ตัวนี้แม่เทาโบด
ครับ
เทาโบดเทาโบดเทาโบดแม่ท้องนะครับ
อ่ะนี่พี่น้องครับสวยๆเลยพี่น้องครับเอาครับ ท้องกับพอใดพอยืนอยู่นี่บ่เฮ้ยจังใดเบิ่งดูพี่น้องอ่ะนี่ครับสวยๆเลยพี่น้องครับผมนี่ครับตัวนี้ก็ได้ครับโครงสร้างดีๆ14,900พะนะครับ
ท้องพริกแดงครับ
ท้องกับพริกแดงพี่น้อง
แม่นครับท้องพริกแดงแต่บ่มีใบเด้อพี่น้อง
อันตัวนี้บ่มีใบ
เพิ่นบอกก็ซื้อแต่บ่มีใบ
ครับผมเพิ่นบอกมาว่าท้องพริกแดง
14,900
ครับนี่พี่น้อง 14,900 บาทเด้อ
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรีอีก100 กิโลพี่น้องนี่ยังคักบัดนี้ครับชุดนี้ครับผู้ใดหางัวทองครับเฟรมดีๆ
อันนี้ท้องประกันท้องนะครับตรวจอุลตราซาวด์แล้ว
ครับ นี่ครับผมคันว่าทองนี่คือประกันให้แล้วพี่น้องครับผมเอา
แม่นครับมาจัดแม่ลูกครับวันนี้
นี่ครับ บัดที่นี่แม่ลูกเบอร์ 4ครับผมพี่น้อง
ไปยังไงครับมื่อนี้
เอามื้อนี้ฝนเริ่มลิ้นพี่น้อง
นี่ครับแม่ลูกครับ
ครับพายุเข้า
ตัวนี้แม่ลูกบ่มีประวัติแต่ว่าแม่ผสมแล้วเพิ่นว่าผสมโตนะครับ
ครับแม่ผสมแล้วผสมโตไว้ให้
แม่นครับนี่
ครับผมลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกก็ได้ประมาณ5 เดือนครับแม่ก็พาดรอบเลยเด้อ
ลูก แม่พันรอบแล้วลูก 5 เดือนแม่โค้มโตพี่น้องครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่
ลูกแรกครับ แม่ก็145เอา140บวกประกันครับ
แม่140บวกเด้อพี่น้องครับส่วนสูง140บวกแม่ลูกลูกโตแม่พี่น้องคู่นี่
ลูกตัวแม่ครับ หัวโลดธรรมชาติครับ
ครับ อันนี้เป็นหล่นธรรมชาติพี่น้องเป็นแม่ลูกแรกเด้อเดี๋ยวผมหามุมให้พี่น้องครับ
จัดไปครับ
นี่ครับผม เอาฟังนะครับบัดนี้สิจัดจังใด
สาวเก้าครับ
29,000 บาทพี่น้องนี่ครับ
เอาไปรุ่น3นะครับนี่
ครับ2ได้รุ่น3เด้อครับเด้อแม่ผ่านรอบแล้ว
แต่ว่า
ครับ
เอางี้ถ้าเอาเฟรมพี่น้องไปเลี้ยงเอายังไง
เอา
สาวหาครับ
25,000 บาทนี่พี่น้องครับผมบ่ต้องต่อยากเพิ่นลดให้แล้วพี่น้อง
นี่ต้องยากครับ
<laughs> ไปแบบจวดๆพี่น้องครับผมเอา
25,000ออกรถเองครับ
นี่ครับ
สาวหานี่ใครก็ซื้อแม่สาวน้อย
20,000
ใครก็เอาซื้องัวน้อยไปเลี้ยงครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างหาเสื่องบ่ติดกะสิจม
นี่ครับ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่โค้งแม่โค้งแม่แยกกะสิว่ามดลูกออกหีออกเสียงครับ
ครับ
เอาสิแหละครับเห็นลูกเห็นแม่
เอา นี่ครับได้เห็นโตแล้วเนาะอันนี้เนาะ
แม่ครับ145เอา140บวกประกันสูงครับ
ครับนี่
สาวหาครับ
25,000 บาทออกค่ารถเองพี่น้องเอานี่ครับ2ได้รุ่น3นะครับเด้อนี่ครับคู่นี้แม่ลูกลูกตัวแม่แม่กับบดจัดดีพี่น้องครับสีเข้มเอามาเบิ้งเบอร์5บานี่จวดจัดเด้อพี่น้องครับมือนี้ฝนลงเม็ดครับพายุมา
นี่ครับ เบอร์ 5ครับ เบอร์5ครับนี่เบิ้งกินครับนี่
บัดนี้แม่ลูกคือกันแม่ลูกลูกตัวแม่
บ่กล้าจอด6 ล้อใกล้ครับอย่ามันกิน6 ล้อเบิ้งมันกินครับ
เอาเดี๋ยวนะครับแม่
อันนี้ 140บวกพี่น้อง
140บวกครับ
เบิ้งลูกเพิ่นครับ
ลูกเพิ่นนี่แดงครึ่งเลยพี่น้องเอาออกมาไหมลูก เดี๋ยวนะครับ ลูกอยู่ข้างในเพิ่นพี่น้องครับผมหาเบิ้งมุมให้ นี่ครับตัวลูกเพิ่นนะพี่น้องครับแม่นี่กินเก่งพี่น้อง
ลูกช็อกโกแลตครับ
เป็นลูกสาวช็อกโกแลต
ลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง
แมนครับ
เอาเดี๋ยวเด้อเอาอวยดักดูลูก
เบิ้งลูกตัวเมียลูกแรกลูกช็อกโกแลต
นี่ครับ แดงยิ่งครึ่งได้พี่น้องตัวลูกเพิ่นจักเดือนละครับลูกเพิ่น
นี่ครับนี่ครับ ลูกเพิ่นเกิดประมาณ4 เดือนครับ
ลูก4 เดือน
โคตรเลยครับนี่
ครับนี่พี่น้องแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อครับ
นี่ครับ
ลูก4 เดือนแม่ท้องว่างเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างครับแม่ก็440บวกอยู่ดอกพี่น้องครับ
แม่ครับแม่เราชี้ที่บวกลูกแรกสดๆซิ่งๆสวยๆ
เอา นี่ครับ แม่สด แม่สดลูกสวยพี่น้องครับยังใสๆสอๆเลยพี่น้องอันนี้
นี่ครับ
มาพี่ดูลูก นะ นี่ครับคู่นี้จัดไปครับไว้จังไหน
บ่ห้องครับเอาขายเลย
เอาขาย
สาวหาครับ
25,000 บาทพี่น้อง
สาวหาส่งฟรี100 โล
นี่ครับ ส่งฟรี100 กิโลเด้อคู่นี้พี่น้อง
เอาสิสาวหาคู่ซีกับคู่หาเอาส่งฟรี100
เอา
โลครับ
นี่ครับ2คู่นี่พี่น้องครับ
นี่
ยกคู่เนาะ
ยกคู่ครับ
ครับนี่ครับซีโตเด้อพี่น้อง
แต่ว่านี่สาวหาเอาเขาเองเด้แต่ว่าขันยกคู่นี่สีส่งฟรี200 โลผมดิ
นี่ครับส่งฟรีพี่น้องครับอันนี้เด้อส่งฟรี100 กิโล
แม่นครับ
ครับผมยกคู่เด้อครับผมเบอร์4กับเบอร์5เอา บัตรที่นี่เบอร์
มาเบิ่งลูกเทพครับ
6เอาไปครับพี่น้องเอาสลับกันไปสิเหรอฮะลูกเทียบยุใส่พุ่นครับลูกเพิ่น นี่ครับเอามาไหมลูกมาไหม
อันนี้ลูกเทพ31นะครับ
นี่ครับเป็นลูกสาว KF31 เบิ้งต้นโตเบิ้งทางยางพี่น้องครับนี่ครับ
นี่นั่นแม่ครับ พูดแต่แม่บวชบักงามครับ นี่ครับ
เอาลูกเพิ่นมาใส่แม่กันพี่น้อง
แม่ผสมแล้วเด้อแม่เสริงได้เดือนกว่า
แม่ผสมในเดือนกว่า
แม่ครับแม่พริกแดง
ครับแม่ผสมกับพริกแดงครับ
แม่ครับ
SK581 เดือนกว่าแล้วผ่านรอบแล้วครับเบิ้งโตลูกครับพี่น้องครับโอ้ยืนยกดีครับงามงามพี่น้องนี่ครับสวยๆเด้อ
นี่ครับ บักแง่บักงามเลยครับนี่
ครับ เบิ้งโตเนื้อหนังโตลูกเพิ่นครับนี่
อันนี้รุ่น3แบบว่าหน้ารุ่นบักคักครับ
นี่ครับผมพี่น้องครับเอาสวยครับใจลูกสวยลูกดีครับลำโตใหญ่ยาวครับใจลูกเก่งนะแม่นี่ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่
แม่140เอา140บวกครับ
140 บวก
แต่ว่าเขาเบิ่งมันก็เกินแหละครับ
นี่ครับเกินตาหลายอยู่พี่น้องครับบวกไปหลาย
เกินหลายเกินหลายครับ
<laughs> อันนี้บวกไปหลายเด้อครับ
แล้วพี่น้องวางงัวจับได้บายได้บ่นี่ครับผมสิจับให้เบิ่ง
ครับ นี่ครับเอา
ขันมันเป็นแต่สังมันบ่ให้บายจังซี่ดอกครับงัว
ครับ นี่พี่น้องครับนี่ผู้ใดหาเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้2ได้รุ่น3คือกัน
2 หรือ 3พิเศษราคาเดียวครับเสาเก่า
ครับ 29,000 บาทพี่น้องเอานี่ครับคู่นี้
นี่ครับเสาเก่า
29,000เด้อพี่น้องเด้อไปแบบจวดๆเลยพี่น้อง
ไปแบบจวดๆครับ
<laughs> เอาครับผมให้เบื้องหน้าตาฟังนี่เนี่ยจังหน่อยครับเบื้องเรื่องของเม็ดสีครับเข้มแดงดีบดจัดนะครับสวย
นี่ครับ
ครับ29,000พี่น้องครับมาคุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเฝ้าโทรเลยมือนี่ครับมีแต่เทปทั้งนั้นเลยครับบัดที่นี่เบอร์6ครับผม
เบอร์6ครับ
แม่นบ่4 5 6 7เบอร์ 7ติ
แม่ครับ 1 2 3 4 5 6เบอร์เกตครับ
เบอร์7เบอร์7เนี่ยลง
เบอร์เกตแม่หัวโลนลูกหัวโลนพี่น้องถามมาหลายนี่ 145 140บวก
ครับผม นี่ครับ นี่ครับแม่หัวโล้นลูกหัวโล้น
ลูกตั้นแม่กับผสมแล้ว
ลูกฮุตตัน 999/1 ครับ
แม่ครับแม่ผสมล็อกโค
แม่ผสมกับร็อกโคไว้พี่น้อง
แม่ครับหัวตะพานรอบ
นี่ครับ
ไปรุ่นเราครับ
นี่ไปรุ่นเอาเด้อผ่านรอบแล้วเรียบร้อยครับ
ครับบักไง
ลูกจักเดือนครับนี่
ลูกอายุประมาณ4ครับ
ลูก4 เดือนครับเบื้องโตลูกครับพี่น้องครับเอาเรื่องของเม็ดสีเนื้อหนังเด้อพี่น้องเนื้อรำโตใหญ่ยาวครับ นี่ครับแม่ผสมให้แล้วอันนี้ก็2รุ่น3คือกัน
แม่นครับ
นี่ครับ2รุ่น3แม่ไส้ร้อยเท่าไหร่ครับ145บ่
แม่นครับ
บวกอยู่ดิพี่น้องครับ
145 อันนี้ก็จับได้บายได้เฮือนนะครับ
นี่ครับแม่ ครับแม่ล้นลูกล้นพี่น้องครับคู่นี้
อันนี้เป็นอย่างคือบายพี่น้องเบิ้งเพราะลงคนว่าเลี้ยงย่านมันจับมันแขะ ผมประกันกันแขะจับไม่ได้บายไม่ได้อาทิตย์หนึ่งเอามาเปลี่ยนคืนครับ
อันนี้ครับเห็นว่าประกันเพิ่นสุดยอดที่ครับ
หญ้าบ่กินอาทิตย์หนึ่งก็เอามาคืนครับเปลี่ยนไหมครับ
ครับผมเอาขันตัวใดห้องเอิ้นกินพิซซ่าเอามาคืนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขันเอาไปแล้ว
แม่ครับหัวขาทกผมประกัน2 เดือน
นี่ครับ
ขันหางดอกออกสีผมประกันหอดตายครับเลี้ยงได้ลูก3 ตัวแล้วออกสีมาเปลี่ยนผมก็ได้
ครับ นี่พี่น้องครับผู้ใดหาจังซี่พี่น้องครับมาเบิ่งเอาครับ
นี่ครับ จัดไปครับ
จัดไปเท่าใด
ซับ 8,500ครับ
28,500 บาทพี่น้องเอานี่เด้อครับคู่แม่ลูกลูกตัวแม่ครับผม
หัวสาวกอได้แม่ลูกนี่มันหาว่าพ่อดอกพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ
ใครมาซื้อแม่หมันกันเขาเขียวซี่คูเขาก็ว่างวงงามประกันซื้อหัวตัว2-3 หมื่น
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับสวยๆเลยครับมาที่นี่เบอร์8ครับ
เบอร์8ครับ
เบอร์8 แม่ลูก
เบอร์ 8
ลูกแม่คือกัน
แม่ครับตัวนี้ลูกเคฟ31ครับนี่
ลูก KF31 แดงจึงครึ่งได้พี่น้อง
ครับแม่หัวโลดลูกแรกครับ
นี่ครับเป็นงัวลูกแรกครับแดง
แม่ผสม68ไว้ได้2 4 เข้า2 เดือนนะครับ2 รอบ
แม่68ครับผสม68ไว้จะเข้า2 เดือนครับผ่านรอบแล้วเรียบร้อย
แม่ครับ
เอาเบิ้งโตลูกพี่น้องแขนอันตันเลยแดงดีซีเม็ดบักขามครับแก่ๆเลยแหละจะจัดไทยนี่ครับ
ลูกแรกลูกแรก
กกหางใหญ่เครื่องดำแดงเข้มเลยพี่น้องครับลูกเทพอีกตัวหนึ่ง นี่ ครับผมสวยๆเลย
จัดไปครับ
จัดมาครับ
เอาอะไรฮะสาวเก่าครับ
29,000 บาทพี่น้อง
รุ่น3ครับอ้างง่ายๆหนึ่งเดียว
ครับ 2ได้รุ่น3ครับเป็นงัวดุกหมูด้วยพี่น้องครับหนาไงตัน
ไงส้นสูง 140เอาละผมประกันที่140บวก
นี่ครับ 140 บวก
ถ้าพอถึง140บวกผมให้เซ็ตละ5,000ครับ
นี่ครับเส้นละ5,000เลยพี่น้องเด้อ
เซ็ตละ5,000พี่น้องวัดเลย
ครับผมเอาวัดใส่กันเลยแต่ละเม็ดวัดเลยพี่น้องเส้นละ5,000 ครับผม
ขาด วัดครับ ขาด 140เอาเซ็ตละ5,000ผมจ่ายครับ
นี่ครับ เบอร์ต่อไปครับผม
เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ได้แล้วเบอร์9เนาะเป็นบ่
นี่ครับ แม่นครับ
เบอร์9ดิพี่น้องบัดนี้ครับ
มาเบิ้งบักเลือกเชือกไงครับลูกช็อกโกแลต
บักเลิกเจึกพี่น้องสับไหม
บักเลือกเชือก
บักเลิกเจึกดิพี่น้อง
บักเลือกเชือกครับเนี่ย
เอานี่
ลูกแรก
เป็นงัวลูกแรก
แม่นครับแม่กับเซ้งแล้ว
ลูก
เคฟเกตสองบักซีบดูครับ
ครับแม่ใส่สีประดู KF72 ครับ
แม่นครับ นี่
ลูกนี่เป็นลูกช็อกโกแลต UNC 17/1นะพี่น้องครับเอาลูกเพิ่นจักเดือน
แม่นครับ ลูกเพิ่นก็อยู่ประมาณ4 สิเขา5 เดือนครับ
ซี่จะเข้าหาเดือนเบื้องโตลูกเนี่ยพี่น้องครับ
ลูกไงแม่เป็นสีบักหมาก
นี่ครับ สีบักหมากครับผมเอา
แม่สีบักหมากครับ
บักหมากได้บักหมากเขี้ยวเนี่ยบ่
หมากเขี้ยวเฮานี่แหละเขาเอิ้นบักสีบักหมากเขาเอิ้นเป็นเท้าโบดกับบ่โบดสีแดงโบดกับบ่โบดเป็นสีบักหมากครับบักหมากสุก
เอา ครับผม ครับผมสีหมากหมากสุกพี่น้องครับผมเอาแต่ว่าลูกเพื่อนนี่เหลี่ยมเลยเด้อพี่น้อง
นี่ครับ ลูกงาม จัดไปครับ
ครับ
2รุ่น 3 เสาเก้าครับ
ครับผม 29,000 บาทพี่น้องอ่ะนี่เด้อครับ ลูกสาวช็อกโกแลตครับแม่ผสมไอ้สีประดู่ KF72 เด้อพี่น้องครับคูนี่
แม่นครับไปรุ่นเอาครับ
อ่ะนี่ครับเอา
บัดนี้มาเบิ่งของซื้อและของแถมครับ
เบิ้งของซื้อและของแถม
พี่น้องเคยเบิ่งคลิป
มื้อนี้
EP ที่แล้ว
ครับ
3 ตัวเสาเก่าเห็นบ่
นี่มื้อนี้สิจังไดครับเอาผมก็รู้ไปพร้อมพี่น้องนี่ละเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับมื้อนี้
เดี๋ยวผมจะจัดให้เบิ่งนี่
ครับ ไปแบบเร็วเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เพราะว่าฝนลงเม็ดเนาะครับเนาะ
ขันหัวซีแม่เนี่ย
ครับพายุเข้า
เอาไปเลี้ยงแล้วขาดทุน
ครับ
เสาเลี้ยง
นี่ครับ
ซีตัวนี้เด้เนี่ย
ชุดนี้4ตัวพี่น้อง
ซีแม่สาวอันนี้ตัวเมียทั้งหมดส่วนสูง125บวก
ครับเอานี่เด้อส่วนสูง
นี่ครับ
125บวกทุกตัวพี่น้อง
หัว 9 ถึง 11 เดือน
9 ถึง 11 เดือนครับอายุเพิ่น
นี่ครับ แม่นครับบ่แม่นไทยกระโดนบ่แม่นไทยขี่แกน
ชุดนี้ ครับเอาเป็นบาม
เป็นงัวมันลูกผสมบ้านเขาครับเนี่ย
เป็นลูกผสมบามันเลยพี่น้อง
ซีตัวนี้ปกติ
ครับ
3 ตัว
ครับ
29คือกับแยกกับตัวละ10,000 กว่าบาทเป็นบ่
ครับ
มื้อนี้ผมจัดให้พิเศษ
เอาพิเศษจังไดวาดูบัดนี้
3 ตัว29ผมแถมตัวหนึ่งครับ
ฮะ เอาแท้เลยนี่
แท้ครับ
มุ้ยมาสั่งวาเด้อพี่น้องครับสาม
เสื้อ29 3 ตัวผมแถมไปอีกแม่หนึ่งครับ
แม่พี่น้องเอา
ขันพี่น้องว่า29ต้องออกเขาเองเท่านั้น ผมแถมแม่หนึ่งครับ
นี่ครับ
ส่วนเข้าให้พ่อมทุกตัว
เอาจังไดมื้อนี้ครับนี่ยังเขาพาเพื่อนวาพี่น้องเอา
ไม่มีตำหนิ4 ตัว29 ขันพี่น้องไปเลี้ยงหอดเจ้าเขาแล้วไม่ได้กำไรผมรับซื้อคืนครับ
ครับ นี่พี่น้องครับ
นี่ผมรับซื้อคืนครับ
ชุดนี้ครับ4ตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ซื้อ3
ซื้อ3พอครับซื้อ3 พอ
ซื้อ 3ใน29
ซื้อ3
ตัวว่าถึงหมื่น
29ครับผม
ผมแถมอีกตัวหนึ่งครับ
นี่ครับเอานี่ชุด3ตัวครับ 29,000 ครับพี่น้อง
นี่ บัดนี้ หูว่าบัดนี้นี่ครับบึง
แถมให้ตัวหนึ่งนี่ครับแถมตัวหนึ่งเอามายืน
แถมตัวหนึ่งครับ
เอา ไว้ดากไว้คุณดูลูก
เสมอกันมับครับส่วนสูงอ่ะ
นี่ครับเอาเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งพี่น้องครับ
แล้วเลี้ยงยังซี่ไม่ได้กำไรเสาเลี้ยงครับงัวหอดซี่ตัวเดียวว่าถือเอาตัวหลังของพันมันแต่ของเจ้าของก็ว่าขายดอกครับไปเบื้องลวด
นี่ครับ เอานี่พี่น้องครับ <laughs> ชุดนี้4ตัวพี่น้องครับ29,000เด้อพี่น้องเด้อซื้อ 3 แถม 1 <laughs> เอานี่ครับโอ้ยเนาะมาสั่งวานะครับแต่ละเทียละทั้งนี่ครับผมกะเพิ่งรู้นะพร้อมกันกับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเอาจัดโปรว้าวๆครับผมพี่น้อง
29,000ครับซื้อ3 แถม 1 นี่ครับ 4ตัวครับ อันนี้
ครับ
ดูคางเต็ม
ครับ
ใส่บือว่าบวมบ่พา ขาบ่ทุกเล็บก็งามนะครับงัวมีลึงมีเบอร์ทุกตัวหางลามทุกตัวบ่มีดอกนะครับแล้วก็งัวบางตัวหัวโล้นบางตัวบ่โล้นแต่ว่าเนื้อหนังดีบ่มีตำหนิ
ครับ นี่ครับ ครับ ครับ
บ่เป็นโรคบ่ไข้บ่ป่วยแต่งัวหมูนี่คือเป็นงัวปล่อยน้ำแม่
นี่พี่น้อง ครับ
เสียผมหรอกครับงัวสาวเก่าหอดซี่แม่นี่เลี้ยงยังได้ก็มีกำไรแน่นอน
ครับผมนี่ไปต่อได้เด้อพี่น้อง
ฟ้าวครับ4ตัวสาวเก่าออกเขาเองทุกกรณีครับ
ครับ เอานี่ครับชุดนี้4 ตัวครับ
เสื้อ 3สาวเก้าแถม1ตัวครับ
ครับผมเอา3ตัวครับผมพี่น้องครับ 29,000 บาทแถมตัวหนึ่ง
แถมตัวหนึ่งครับ
ก็ซ้ำชุดนี้4ตัวพี่น้องครับ 29,000มันตกตัวละเท่าไหร่เอานี่
บ่รู้แล้วแต่ที่ไปแล้วครับ
ครับผมเอาไปหารเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบารถกับบ่เก่งคณิตคือกันเหรอวะนี่ครับ
ไปหาเอาครับ
29,000 บาทครับยกชุด4ตัวเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวสาวอายุ9 ถึง 11 เดือน
แต่ขันพี่น้องว่าอยากขายข่อยมีอยู่ตัวละ 7-8 พัน 125บวกเกือบ130 อายุไม่เกิน10
ครับ
11 เดือน
ครับ
เกิน10ตัวผมไปหาฮอดบ้านครับ
นี่พี่น้องเอาครับ
ผมเอาครับขอแดงก็พอ
โทรเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โทรครับแต่ไทยขี่แกนผมเอา
<laughs> คันมี แต่มีแบบนี้โทรเลยพี่น้องครับผม
โทรครับเดี๋ยวผมไปเอง
ครับ เอานี่ครับชุดนี้4ตัว29,000ครับ
แมนครับในข้อเพิ่นจองแล้ว
ครับสวยๆทางคุณเพิ่นจองแล้วพนะพี่น้องครับผมเอา
แมนครับเพิ่นจองแล้วล้อส่งครับ
จองแล้วล้อทรงครับ
ตอนนี้รถกำลังไปอยู่10กว่าคันบ่ทันได้เบิดครับ
ครับ ทางพี่อีพอเพิ่นมานั่งเฝ้ากับมีนี่พี่น้องครับระวังท้ายคลิป
แต่ว่าชุดนี้ มันหาบ่พอหรอกครับเนี่ย4 ตัวเนี่ย 29เนี่ยคือ3ตัว29แต่ว่าแถมครับตัวนึง
เอา นี่ครับ เอานี่ครับแถมพี่น้อง
คันว่าแถมจะว่าของผมขี่ไล่บ่ดีนะครับมันดีอยู่แต่ว่าอยากให้สำหรับผู้ที่ติดตามช่อง
นี่ครับ ครับ เป็นขึ้นกำไรครับผม
ตลาดนัดออนไลน์คือกำไรกดแชร์กดไลค์กด
คือ
subscribe กดกระดิ่ง
ครับ
4ตัว29ไปหามาครับกันพ่อ
นี่พี่น้องเอาชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มสำหรับมือใหม่พี่น้องมาเอาชุดนี้เด้อครับเด้อ
แม่นครับ เลี้ยงยังไงก็ได้กำไรครับเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยขันบ่ได้ฮอดตัวละหมื่นเสาเลี้ยงจะไปเลี้ยงพูดไปหาเลี้ยงแบ่พุ่นยังไปตัดบักกะทินให้ยาก
นี่ครับ สี่ ครับ เอาครับ
ต้องเลี้ยงเขาอื่นครับ
4 ตัว29,000พี่น้องครับผมเอา
หมาพิเศษตัวนี้ครับ
นี่ครับ บัตรที่นี่มาเบิ้งไฮไร่ครับผมปิดท้ายบ่เนี่ย
บิดใต้ครับ
ปิดท้ายครับผมพี่น้องเอายืนถ่าแล้วอยู่หลังรถพี่น้องครับ ที่เด็ดเลยนะพี่น้องเด้อนี่ครับของฟาร์มมือนี่
ตัวเนี่ย
ครับ
มันนี่เป็นลูกพาซึ่งเงากับลูกอันนี้ง้อสนเขานะครับแต่ว่าพยุงมาหู้เด้ง้อสนเขาแต่ว่าผมมาใส่เมาให้
ครับ ครับ เพิ่งมาเปลี่ยนออก
นี่ซื้อเมาไม่ให้ตั้งหากพี่น้องเอ้ย
ครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวครับเด้อ
นี่ง้อสนเขาได้แต่ใส่เมาให้ครับ
ครับ นี่พี่น้องครับ
หู้
หูหูเชียงเชียงคือกันครับตัวนี้ครับผมพี่น้องครับเพิ่งเปลี่ยนเมาออกให้เด้อครับเด้อ
แม่นครับ สาวท้องแรก
เป็นสาวทองแรก
6 เดือนท้องเคฟ31
ทองกับ KF31
ส้นสูงกว่าประมาณ138 39กับเบียด104
เบียด 140ครับผมพี่น้องตีว่า140บวกลบเด้อส้นสูงเพิ่นครับ
หนาๆตัน แม่นครับแบบหัวโลดทั้งสิ้นล่ะ
หนาใหญ่ตัน
บาดนี้ผมเห็นพี่น้องซื้อสาว8สาว9แม่สาวหน่อยดิ
ครับ ครับ
11 12 เดือน จัดจังเสีย
ครับผม ว่าเบิ่งดู
สาวเก้าแม่ท้อง6 เดือนเลยปะ
สาวเก้าเมียท้อง6 เดือนว่ามึงกับเพียนจะเอาอยู่พี่น้องครับผมฝ้าวมาเด้อนี่ผู้ใดอยากได้เอาจังได้อีก
เอาสิพิเศษ สาวหาครับ
25,000 บาทพี่น้องเอานี่ครับ25,000พี่น้องฝ้าวเลยเด้อครับเด้อท้อง KF31
ส่งฟรี100 โลครับ
แม่บัดนี้อ่ะนี่ครับไปโทร
ส่งฟรีอีสานครับ
ส่งพี่อีสานพี่น้องเอาผู้ใดโทร
เกินอีสานออกเขารถเองครับผมตีอีสานให้300 โล
ครับโทรไว้ได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับเป็น
อันนี้ท้อง6 เดือนประกันท้องได้บนนมลงแล้วครับ
ครับเป็นแม่สาวครับสาวท้องแรกท้อง6
6-7 เดือนแล้ว
เดือนประกันท้องประกันตำหนินะครับตรวจท้องให้เราเรียบร้อยหัวล้นครับสวยแม่นี่ครับแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆเลยพี่น้องครับผมเอาผู้ใดหานะครับแล้วแม่ท้องอยากได้ยังซี่เอาไปเลี้ยงครับจุงผ้าบ้านบ่อายไผดอกเอานี่เด้อ
สาวกอเอาทองพี่น้องสาวกอเอาทองเอาแม่ลูกสาวกอจะไปเอาแม่สาวน้อยซึ่งบ่ติดก็สิว่าเป็นมัน
ครับผม นี่ครับผม
อยากซื้อขายอยากแลกอยากเปลี่ยน โทรหาพยุงเลยครับเกิน100 โลพยุงไม่ไปแต่ถ้าอยากได้ขนใส่รถมาเอง
ครับผม
<laughs> เปลี่ยนโมกับเปลี่ยนให้
นี่ครับเอาสวยๆพี่น้องครับแม่นี่25,000เนาะครับเนาะ
หูสั่นๆครับหนางามๆแม่นครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อครับผมอีสานส่งฟรี
สาวหาส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ครับนี่ครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งน้ำไตเบิ้งต้นโตเพิ่นแข้งขาครับนี่ครับพุ่มแม่แบบนี้ครับว่าต้องห่วงเรื่องการใจลูกพี่น้องครับเอานี่ผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะมือนี้ถือว่าเป็นที่เด็ดเลย
แม่นครับคักดูเดียดแต่ว่างัวกับถึงเขาถึงออกมันเขาบ่ทัน
ครับ โทรไว้ ครับ
เมื่อวานเนี่ยไป30-40ตัว
ครับผม
มื้อนี้ก็เข้ามา30กว่าก็ออกไปอีกแล้วครับ
ครับมีให้เบิ่งตลอด
แม่นพี่น้องเขามาได้สนใจแต่ว่าขันสิเอาขันอยากมาเบิ่งโทรหาพยุงก่อนว่าสิมาย้ำนั่นย้ำนี่เวลานั้นเวลานี้เด้อพี่น้อง
ครับ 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 ครับผม
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ EP ที่แล้วที่พี่น้องที่ตามแล้วก็สั่งหลายแต่วันบ่ทันเพิ่น
ครับ
ส่วนมากผู้ที่เขาว่าเบิ่งบ่ทันผู้ที่สั่ง
ครับ
เพราะว่าเฮาประกันอยู่แล้วนะครับเฮาบ่เก็บค่ารถเฮาบ่เก็บค่าประจำเฮาไปเก็บปลายทางอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจได้ครับบ่ดีไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ได้ไม่ต้องเอา
ครับ ครับผมนี่คือสุดยอดของการประกัน
บ่แม่นว่าสิเอาไปแล้วข่อยจะไปยัดให้เจ้าอย่างเดียวข่อยจะได้ค่ารถบ่เอาครับ
ครับ ครับพอดีพอใจ
แม่นครับ
จังค่อยทำการซื้อขายกันจังค่อยจ่ายเงิน
เงินบาทเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสน
ครับ
ย่างแต่นี่ฮอดกรุงเทพก็บ่พอครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุก เงินของทุกคน มีค่า
ครับผม
แล้วคันสีเบ้าแล้ว ต้องมาคันบ่มาโทรหาผมไปครับ
ครับผมนี่ครับ
ส่งให้100%ครับ
สุดยอดครับผมเอานี่นะครับแม่นี่ปิดท้ายเนาะครับ
25ส่งฟรีอีสาน
สาวหา
ท้อง6 เดือนครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทอง 6 เดือนครับ
ท้องกับเชฟ 31
KF31 เด้อพี่น้องเด้อเป็นสาวท้องแรกเอ้า
ครับผม
มือนี้มีแค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับผมครับสำหรับมือนี้กะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ